หกพันหนึ่งร้อยบาทเราจะแถมยงเหิงให้ท่านไปดูแลสุขภาพ ท่านเอาไหมครับ ถ้าท่านไม่เอาให้ผมก็ได้ นะครับผมชอบมากเลยผมดื่มนะครับ ก็จะอ่ะทีนี้นะครับถ้าเรามีกลุ่มเกษตรอยู่ในมือมีสวนมีไร่มีนา มีอะไรก็ได้สวนปาล์มสวนยางนะครับเราซื้อปุ๋ยครบสี่สิบห้ากระสอบใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถามว่าเราซื้อปุ๋ยจากเอเย่นทั่วไปจากอำเภอจากสหกรณ์เดิมๆเนี่ยเขาให้หุ้นเราจะหุ้นไหมครับ ไม่มีทางแถมว่าปุ๋ยไม่เต็มสูตรให้เราอีก แต่ตรงนี้ปุ๋ยเนี่ยเต็มสูตรนะครับสี่สิบห้ากระสอบใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถ้าท่านไปทุกเองเขาลดค่าบรรทุกให้ห้าร้อยบาทต่างกันไหมเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นไม่มีการบังคับท่านจะซื้อหุ้นแถมยาหรือท่านจะซื้อปุ๋ยแถมหุ้นก็ได้ เอาตามความเหมาะสมแต่ผมเลือกซื้อหุ้นเพราะลงทุนน้อย เห็นไหมครับเพราะตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยไม่มีไม่มีสวนแต่ ปุ๋ยออกจากโครงการผมจากผ่านรหัสผมไปเดือนหนึ่งหลายตันถามผมต้องยกสักสอบมันไม่จำเป็นนะครับอ่าหรือว่าท่านจะซื้อของในกลุ่มอุปโภคบริโภคกลุ่มนี้ครับ ซื้อที่จอยมาร์ทก็ได้ให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนหรือจะซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออะไรก็ได้ แบบครั้งเดียวหรือสะสมให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนท่านจะได้เป็นหุ้นส่วนอ่ะทีนี้แหละครับ ตรงนี้อย่ากระพริบตานะครับเขาบอกว่าเรามีหนึ่งหุ้นส่วนรองรับรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อวัน ผมได้ยินคำนี้ครับหนีเพื่อนสองปี กลัวมากครับ คนแนะนำผมนะพอผมรู้ว่าเขาไปงานศพเป็นญาติห่างๆนะพอไปงานไหนนะถ้าผมรู้เขาไปเที่ยงผมจะไปเย็น ถ้าผมรู้เขาไปเย็นผมจะไปเช้าอะไรแบบเนี้ยหนีครับเพราะผมไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้แต่พอสองปีผ่านไปผมเปิดใจเข้าไปดูเองมันเป็นไปแล้วครับปัจจุบันผมเลิกมาเลเซียมาทำตัวนี้ เต็มเวลานะครับอ่ะวิธีการ เขาบอกว่าถ้าท่านซื้อสินค้าครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนท่านจะมีเงื่อนไขรับรายได้รองรับรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อวันถ้า มันมีรายเดือนไม่คุยนะครับถ้าหากว่าท่าน รู้จักคนสักสองคน ถามว่าเราเราเกิดมามนุษย์เราเนี่ยมีเพื่อนคบที่เราพูดและเพื่อนเชื่อมีไหมครับสักสองคน นะครับถ้าไม่มีผมมีวิธีบอก มีครับมีทางออกให้ นะครับถ้าไม่มีใครคบแล้วเนี่ยแต่เชื่อว่าทุกคนมีทีนี้หุ้นเราหนึ่งหุ้นเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งเป็นซ้ายกับขวาเพราะเราซื้อคะแนนครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนมาไว้ตรงนี้เขาจะยกพัฒนาให้เราแต่เราต้องแบ่งซ้ายกับขวาเราไม่ต้องกังวลหรอกครับระบบ Join and Coin จะแบ่งให้ท่านเองผ่านระบบอินเทอร์เน็ตท่านไปตรวจสอบข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะครับอ่ะทีนี้ถ้าแบ่งแล้ว คนแรกที่ท่านจะแนะนำเข้ามาสมมุติว่าชื่อนายกอไก่ ที่ไหนก็เจอแต่กอไก่จริงไหมครับเพราะทุกคนคุ้นหูดีนะครับอ่ะกอไก่เข้ามาในโครงการ Join and Coin เนี่ย ในเงื่อนไขเดียวกับท่าน ซื้อครบเงื่อนไขเดียวกับท่าน เอามากอไก่มาอยู่ฝั่งซ้ายท่านเขานับให้ท่านหนึ่งคะแนนเห็นไหมครับ พอฝั่งฝาแนะนำอีกคนที่บอกแล้วว่าแนะนำคนสองคน ที่เขาเราพูดแล้วเขาเชื่อเราอะครับที่เขาเชื่อเราคนสองคนพอนะครับขอไข่มาไว้ฝั่งขวา ขอไข่เข้ามาในเงื่อนไขเดียวกันกับเราและกับกอไก่ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งที่บอกว่ารองรับรายได้วันละหนึ่งพันถึงหมื่นห้าเนี่ย ท่านรับไปเลยครับหนึ่งพันบาท พอไหมครับหนึ่งพันบาท
ไม่พอ
ไม่พอนะครับผมมีวิธีการ ได้มากกว่านั้น สมัยก่อนผมเมื่อประมาณปีก่อนนั่นนะผมได้ยินคำว่าวันละพันผมบอกโอ้ยไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วมาอยู่มาซื้อของในจอยคอยรวยทั้งประเทศ ยาหยงเหิงมันโคตรดีเลย ปิดโรงพยาบาลรัฐบาลประกาศกินหยงเหิงกันทั้งประเทศดีไหมครับ
ดี
หายหมด ผมต่อต้านอยู่สองปีพอเข้าใจถึงได้รู้ถึงแก่นนะครับอ่ะดูต่อกอไก่มีเพื่อนมีญาติไหมครับ เงื่อนไขเดียวกับเรานะครับกอไก่ก็แนะนำ A ไว้ฝั่งซ้ายแนะนำ B ไว้ฝั่งขวากอไก่ก็รับไป หนึ่งพัน บาท เห็นไหมครับยุติธรรมไหม
ยุติธรรม
คนมาก่อนก็ได้ หนึ่งพัน คนมาหลังก็ได้ หนึ่งพัน นะครับมาก่อนมาหลังไม่สำคัญมันแซงกันได้มันแซงยังไงอ่ะทีนี้ ผลงานกอไก่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายของท่านใช่ไหมครับ เขานับให้ท่านสองแต้มคอยไว้ ถ้าจับคู่ได้เมื่อไหร่นะครับมันตรงนี้มันชนกันเมื่อไหร่แล้วก็ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งรับไปพันหนึ่งถ้ามาซ้ายสองฝั่งขวายังว่างอยู่คอยครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานประจำนี่ยุ่งมากทำสวนทำไร่ทำนาอะไรไม่มีเวลาทำได้ไหมครับ
ได้
สบาย นะครับไม่มีเวลาทำได้ยุ่งมากก็ไม่ต้องทำว่างอะไรก็ไม่ทำจริงไหมอ่ะดูต่อขอไข่มีเพื่อนมีญาติเห็นกอไก่ได้พันหนึ่งแล้วตัวเพื่อนแนะนำท่านเนี่ยคนเนี้ย ชวนกอไก่มาก็ได้พันหนึ่งต่างคนต่างได้คนละพัน พันกันไปพันกันมาดีไหมครับ
ดี
เอาคนละพันน่ะอ่ะทีนี้มาดูต่อได้สองพันยังไงขอไข่มีเพื่อนมีญาติหนึ่งคนก็คือนายซีมาไว้ฝั่งซ้ายผมถามเลยว่าตัวท่านอยู่ข้างบนเนี่ย A B C ท่านรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จัก
ผมมาภูเก็ตไม่รู้จักใครเลย วันนี้ตัวท่านอาจจะรู้จัก A B C ก็ได้หรือไม่รู้จักก็ได้ แต่ถ้าวันนี้ท่านได้ หนึ่งพัน แล้วเนี่ย <coughs> แล้ว มีเพื่อนมากกว่าสองคนจะเอาไปไหน สองคนปุ๊บคนที่สามชื่อนายคอควาย เอามาต่อตรงนี้ดีกว่า สวยๆด้วยตรงนี้ก็ได้ เขาไม่ให้ครับที่นี่มันไม่เหมือนเครือข่ายอื่น เห็นไหมครับท่านจะต้องนำ คนที่สามที่ท่านรู้จักเนี่ยสมมุติว่าชื่อนายดีเนี่ยมาต่อฝั่งซ้ายฝั่งขวากับขอไข่ เพราะขอไข่มีฝั่งซ้ายซีอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอคุณเอาคนรู้จักคนที่สามมาต่อให้ขอไข่ฝั่งขวาเนี่ยก็คือนายดีเนี่ยนะครับเห็นไหม โอ้นายดีมีอยู่ข้างนึงจู่ๆปุ๊บพอเราต่อตรงนี้ให้ปุ๊บคนที่สามที่เรารู้จักเนี่ยต่อปุ๊บขอไข่ได้พันหนึ่ง สุดยอดไหมครับแบบนี้
สุดยอด
อ่ะนะครับทีนี้ผลงานขอไข่ทั้งหมด C กับ D เกิดขึ้นฝั่งขวาของท่าน ซ้ายมีอยู่สองขวาหนึ่งสองนะครับรับไปสองแต้มซ้ายสองซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งหนึ่งพันซ้ายสองขวาสอง ถ้าตอบได้มีรางวัล
สองพัน
ขอมือคนใหม่นะครับใครตอบตอบเลยครับ สองพัน ถ้าผมบอกรางวัลเนี่ยสงสัยต้องแย่งกันตอบแน่แล้วถ้าตอบได้หอมแก้มทีนึง เงียบกันหมดเลย สองพัน ครับ ดีไหมครับ
ดี
สองพัน วันนี้เงิน สองพัน มีมูลค่าเยอะนะ แต่นับอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยมีมูลค่าไหมครับ
มี
เมื่อเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจานหนึ่งสามสิบบาทวันนี้สามสิบบาทหากินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ทางนะครับอ่ะต่อ วันนี้ครับถ้าเกิดว่ามันเกิดแบบเนี้ยสีเขียวแบบเนี้ยซ้ายสี่จากจากผลงานของ A กับ B เนี่ยซ้ายสองกับสองมันเป็นผลงานฝั่งสี่ตอนนี้เราไม่มองที่กอไก่มองที่ท่านเป็นหลัก นะครับผลงานฝั่งซ้ายของท่านที่เกิดขึ้นผ่านกอไก่ผ่าน A ผ่านเลยเกิดขึ้นสี่ข้างขวาเกิดขึ้นสี่ด้วย เห็นไหมครับท่านก็รับไป สี่พัน เห็นไหมครับ สี่พัน ครบเมื่อไรจ่ายไม่ครบคอยปีนี้มีสี่ปีหน้าคอยไปถึงปีหน้าปีหน้ามาอีกสี่รับไปเลยครับไม่ตัดยอดทิ้งดีไหมครับ
ดี
อ่ามันเป็นข้อดีนะครับอ่ะต่อทีนี้หลายคนสงสัยว่าโอ้ยมันทำยากนะมันจะต้องต่อให้เต็มชั้นแบบเนี้ย ทุกคนคิดไหมครับโอ้มันยากมันต้องต่อตรงนี้มันโวยอยู่มันไม่จ่ายที่นี่ถ้าเกิดแบบนี้ครับมาซ้ายแปดฝั่งเนี้ยแบบนี้ครับไม่จำเป็นต้องเต็มชั้นแบบนี้ก็ได้ ขอให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับซ้ายแปดขวาเกิดขึ้นมันมาไม่เท่ากัน ขวามาห้าแต้มทำไงทีนี้ เมื่อกี้ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งจ่ายพันซ้ายสองขวาสองจ่ายสองพันพอซ้ายสี่ขวาสี่จ่ายสี่พันอ่ะทีนี้ผมถามจริงนะครับผมมีรางวัลให้ ซ้ายแปดขวาห้าใครตอบได้ยกมือครับ เท่าไหร่ครับ
ห้าพัน
ห้าพันอ่ะปรบมือให้คุณพี่เท่าไหร่ครับ โอ้โหอัจฉริยะมาก นี่ต้อง diff ต้อง integrate ไหมครับเนี่ยไม่ต้องนะไม่ต้องถอดสูตรคูณนะโอเคนะครับตรงนี้ก็บอกว่าถ้าจับได้จ่ายเอาคู่น้อยจับคู่มากก่อนที่เหลือสาม เหลืออยู่ฝั่งซ้ายไหมครับคอยไว้ก่อน ดีไหม
ดี
เราก็ไปทำไร่ไถนาไปตัดยางไปตัดปลาไม่สบายใจเราก็ไปทำงานปกติเดือนหน้าว่างและตอนเย็นกลับถึงบ้านเพื่อนข้างบ้านชวนกินเหล้าเราก็ไปนั่งกินกับเพื่อนคุยไปคุยมาเพื่อนก็ไปซื้อในโครงการจอยมาเสร็จปุ๊บซื้อสามฝั่งขวาแบบนี้ครับ ครบจ่าย สามพัน บาท ท่านลองดูนะครับที่ตอนแรกเนี่ย ถ้าท่านลงทุนซื้อหุ้นไป หกพันหนึ่งร้อย บาทตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วครับ
หมื่นห้า หมื่นห้า
ท่านลงทุนวันแรกตอนแรก หกพันหนึ่งร้อย บาทท่านได้สินค้าครบไหมครับ
ครบ
ความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ศูนย์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และน่าทำไหมครับ
น่า
ทำไมทำเราเรื่อง บอกวิธีขนาดนี้ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ว่าไงละอ่ะดูต่อนะครับทีนี้ถ้าเกิดแบบนี้แหละครับ เกิดฝั่งเนี้ยมันเกิดขึ้นจากสามเป็นแปด แปดเป็นสิบหก สิบหกเป็นสามสิบสองมันเกิดขึ้นแบบมันแตกตัวแบบทวีคูณ ทีนี้ถ้าเป็นมาซ้ายสิบหกขวาสิบหก ที่นี่เขาจ่ายสูงสุดได้แค่วันละหมื่นห้า สบายใจนะครับวันละหมื่นห้าพอใช้ไหมครับ อ่ะทีนี้ผมอธิบายตรงนี้นิดนึงจากหนึ่งแตกสอง สองแตกสี่ สี่แตกแปด แปดแตกสิบหก สิบหกแตกยี่สิบนะครับถ้ายี่สิบซ้ายยี่สิบขวาท่านรับกี่หมื่นครับ
หมื่นห้า
หลายคนคิดว่าโอ้ถ้ามายี่สิบซ้ายรับยี่สิบขวารับสองหมื่นถ้ารับสองหมื่นผมปิดประตูไปก่อนเพื่อนแล้วตอนนี้ผมคืนทุนเพราะบริษัทเจ๊ง จริงไหมครับ ตรงนี้ก็บอกแล้วว่าจ่ายท่านได้ไม่เกินวันละหนึ่งพันไม่เกินหมื่นห้าเราถึงอยู่ได้ทุกวันนี้ครับ คนที่อยู่ที่เนี่ยยิ่งอยู่จะยิ่งใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นสมัยก่อนผมมาเนี่ยเข้มมาก ถ้าไม่เชื่อถามคนรู้จักได้อ่ะดูต่อหมื่นห้าถ้าหมื่นห้าคูณกันสามสิบวันเท่าไหร่ครับ
สี่แสนห้า
สี่แสนห้าโอ้โหฟังแล้วขนลุก ท่านว่าเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้
พิสูจน์ได้จากข้างข้อมูลข้างล่างครับนะครับอ่ะทีนี้ดูต่อ ไอ้คะแนนแบบเนี้ยทุกๆ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนวงกลมแบบเนี้ยถ้ามันนับสะสมมาเรื่อยๆฝั่งซ้ายเกิดขึ้นหกร้อยวงกลมแบบเนี้ยครับ จะสามเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนก็แล้วแต่เพราะบางคนเนี่ยซื้อหนึ่งโค้ดมีสามารถซื้อสิบห้าหุ้นบางคนซื้อสิบห้าวงกลมเลยคนเดียวอ่ะบางคนซื้อสิบห้าวงกลมเลยซ้ายขวาอ่ะคะแนนมันก็เร็วมาเร็วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมาซ้ายหกร้อยขวาหกร้อยหกร้อยซ้ายหกร้อยขวารับไปหกแสน เยอะไหมครับ
เยอะ
ลงทุนเท่าไหร่ครับ
หกพันหนึ่งร้อย
กับหกแสนพูดง่ายว่าสะสมไปเรื่อยๆครบเมื่อไหร่ก็รับไปหกแสนถ้าครบห้าร้อยคู่ก็รับไปห้าแสนก่อน เหลือเชื่อไหมครับ
เหลือเชื่อ
อ่ะดูต่อนะครับเขาจะจัดแต่งตั้งให้ท่านเป็นตำแหน่งผู้จัดการ ทั่วประเทศไทยดีไหมครับ
ดี
ไม่ใช่ผู้จัดการเซเว่นนะเช้าต้องตื่นตีสี่มาถึงเช็คลูกน้องว่าเป็นยังไงแบบนั้นไม่เอาเหนื่อย แต่ถ้าเป็นผู้จัดการจอยมาแล้วนอนตื่นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้สบายไหมครับ
สบาย
ถ้าอยากรู้สบายรีบมาเป็นซะเราเปิดโอกาสรับจำนวนไม่จำกัดนะครับอ่ะมาดูต่อ นับต่อจากหกร้อยซ้ายหกร้อยขวามาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซ้าย หนึ่งพันแปดร้อย ขวา ไม่ใช่จำนวนคนนะครับ ไอ้วงกลมแบบเนี้ย ครบ หนึ่งพันแปดร้อย ซ้าย หนึ่งพันแปดร้อย ขวารับไปกี่ล้านแล้วครับ
ล้านแปด
ล้านแปด โอ้โห พอจะซื้อเบนซ์มือสองได้สักคัน แต่ถ้าเป็นแคปติว่าเนี่ยได้เลยครับล้านแปดตัวท็อป แอคคอร์ดก็ได้ยังเหลือเงินเก็บเติมน้ำมันอีกปีหนึ่งดีไหมครับ
ดี
อ่ะโอเค จะได้เป็นผู้อำนวยการนะครับอ่ะแล้วต่อไปนับจากพันนับจากพันแปดตรงเนี้ยมาเป็น สี่พันสองร้อย ซ้าย สี่พันสองร้อย ขวาเขาจะให้ท่านเป็นตำแหน่งประธานทางการตลาด หรือ President คุณคุ้นไหมครับพี่ชายผมปัจจุบันก็เป็น President ที่สหรัฐอเมริกา พี่บารักโอบามา ไม่รู้หรือว่าน้องชายอยู่ที่เมืองไทย ไม่รู้เมื่อไหร่จะมานะครับสามตำแหน่งเนี่ย ทั้ง เอ็ม ดี พี ผู้จัดการผู้บริการแล้วก็ประธานเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นเลยครับ เขาจะไม่ให้ท่านลงอีกแล้ว ท่านอยากขึ้นไหมครับ
อยาก
ถ้าเกิดท่านขึ้นมะพร้าวท่านไม่ลงเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อย
แต่ที่นี่ไม่ใช่ต้นมะพร้าวครับท่านขึ้นไปอาหารทุกอย่างมันจะรออยู่ท่านตรงตำแหน่งนี้หมดเลยท่านไม่ต้องลงหรอกครับ